กล้องอันนี้เป็น handmade นะครับ เป็นงานของคุณมะลินะครับ หรือรู้จักกันที่เฟซรูปแมวครับ ตัวนี้ใส่เลนส์ D40 เป็นตัวเลนส์ของยุโรปนะครับ body นี่น่าจะแบกไลท์นะครับ ส่วนก้านนี้น่าจะเป็นเงินครับ เป็นเงิน นี่ นี่ไงฮะ สวยงามครับ ตัวนี้นี่ body 3,000 แล้วนะฮะ เลนส์ซื้อเลนส์มา เลนส์ D40 พร้อม body อีก ซื้อมาแกะอีก ก็มีเกือบเกือบ 5,000 น่ะครับ อันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ โดยเฉพาะนี่ฮะ ตัวล็อกมีเป็นที่ตัดแสงด้วยนะครับ ส่องเข้าตาดีมาก เดี๋ยวจะลองดูก็ได้ ลองกับหลวงพ่อเงินเลยนะฮะ นี่คมกริบเลยนะฮะ เจาะดีจริงๆฮะ เจาะดีโฟกัสไวนะฮะ ไซส์นะครับ น่าใช้ดีครับ สวยงามนะ